มามองหนุ่มเหรอ ฮะ มามองหนุ่มเหรอ ไหนมาหาแม่ซิมองหนุ่มเหรอ มาแอบมองหนุ่มได้ยังไง เป็นสาวเป็นแซ่ ฮะ เป็นสาวเป็นแซ่มาแอบมองหนุ่มได้ยังไง อ้าวนั่งลง นั่งลงก่อนเร็วๆ นั่งลง เก่งมากหวัดดีแม่ เออ อีกข้างหนึ่ง โอ้โห เก่งมากลูก เอาขนมเดี๋ยวแม่ขนมให้นะ เก่งมากๆเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแม่ขนมให้คอยนะ เดี๋ยวแม่ไปดูชาก่อนนะ คอยตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ไปเอาขนมรู้เรื่องไหม แม่มุ้ยสอนจนเขาแบบ รู้เรื่องไหมบอกแม่โอเค คอยก่อน ดูชาสิ ชา หนูแดง โอ้โห หนูแดงมาแอบมองชาน่ะลูก หนูแดงมาแอบมองชา <laughs> หนูแดงมาแอบมองชาลูก เออ แล้วแม่ยังไม่ได้ปูผ้าให้หนูก็นอนแล้วเหรอ เนี่ยหนูแดงมาแอบมองชาชาดูนะ เมื่อกี้แม่เดินไปเออซื้อของแล้วแม่เดินกลับมาหนูแดงแอบมองชานี่นี่ นี่แอบคอยก่อนลูกเดี๋ยวแม่หยิบขนมให้ อ่าโอเค แม่หยิบขนมให้แดงก่อนนะ หยิบขนมให้แดงก่อนลูกนะ หยิบขนมให้แดงก่อนนะ ดูดูนอน ดูนอน <laughs> ชาลูกแม่ยังไม่ได้ปูผ้าเลย ลูกชอบผ้าผืนนี้มากเหรอครับ ฮะ ลูกชอบผ้าผืนนี้มากเหรอครับเอาชอบใช่ไหมเออ ชาเอาไหม อ่าชาเอาชาต้องนั่งลงแล้วสวัสดีแม่เหมือนแดง คอยนั่งลง จะเอาใช่ไหมสวัสดีครับก่อน อ่าโอเค เก่งมาก อ่าลูกอ่ะ อ่าป่ะแม่เอาให้แดงก่อน แดงนั่งรอแล้ว แดงนั่งรอแล้ว เห็นไหม แดงนั่งรอแม่นะคะ อ่าแดงนั่งรอแม่ อ่ะลูกอ่ะ มาลูกมา นี่ของลูกมาเร็วมา อ่ะไป โอเค อ่ะลูกอ่ะ ไป ไปลูกไปกลับบ้าน กลับไปกินบ้านสิลูก กลับไปกินบ้าน ลูก กลับไปกินบ้าน กลับบ้านไม่กลับด้วย ไม่กลับบ้านกลับซองด้วย อ่ะมากินบ้านลงมา